หงส์งานเข้าสื่อบ้านเกิดปูดข่าว ซาลาห์อาจพลาดลงนัดชิงคาราบาวคัพ มีรายงานว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลส่อพลาดลงสนามช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับลูตันทาวน์คืนวันพุธนี้ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ และอาจรวมถึงเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่จะพบกับเชลซีอีกด้วย ดาวเตะวัย 31 ปีลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งสุดท้ายให้หงส์แดงในเกมวันปีใหม่ที่ช่วยให้ทีมเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-2 ก่อนที่จะเดินทางไปที่ไอวอรี่โคสต์เพื่อเป็นตัวแทนของทีมชาติอียิปต์ในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ซาลาห์ได้รับบาดเจ็บและเดินทางกลับสโมสรเพื่อเข้ารับการรักษา เขาใช้เวลาพักฟื้นไม่นานก่อนกลับมาลงสนามในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเยอร์เกน คล็อปป์อาจไม่สามารถใช้งานซาลาห์ในเกมนัดชิงคาราบาวคัพ เมื่อล่าสุดอาเมด ซูบีนักข่าวของสถานีโทรทัศน์อียิปต์ ออนไทม์สปอร์ต อ้างว่าแข้งรายนี้เจ็บช้ำจากแมตช์ล่าสุด ผมมีข่าวเศร้า ผมรู้ว่าซาลาห์ได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายของเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับเบรนท์ฟอร์ด และอาการบาดเจ็บซ้ำจากที่ประสบระหว่างเก็บตัวในแคมป์ทีมชาติอียิปต์ชูบีกล่าว โชคร้ายที่ซาลาห์จะไม่สามารถลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลนัดต่อไปพบกับลูตันทาวน์นี่คือข้อมูลของผม และผมหวังว่าข่าวนี้จะไม่เป็นความจริง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องจริง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ